สืบเนื่องจากมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่ง ได้ถูกแพร่สะพัดไป ในสังคมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube ซึ่งปรากฏ ผู้รู้ท่านหนึ่ง
เชื่อไหมครับพี่น้องซุนนะห์น่ะซุนนะห์เราบางคนนี่ลอยถ้อยถึงขั้นที่บิดเบือนหลักการ ซุนนะห์นี่บิดเบือนหลักการนี่ล่าสุดนี่นะครับเรื่องนี้เนี่ยน่าพูดเหลือเกิน พี่น้องชาวอียิปต์นะครับที่ประท้วงที่ อนุสาวรีย์ราบิอะห์อัลอาดาวียะห์ ราบิอะห์อัรบะอะห์นี่แปลว่าสี่ เขาก็เลยเอาเอกลักษณ์หมายเลขสี่แบบเนี้ยชี้ คนที่เล่น Facebook นี่ก็เอาโปรไฟล์ของเขานี่คือโลโก้ของเขานี่ขึ้นเนี่ยเป็นมือชี้สี่นิ้วเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นเอกลักษณ์ว่าเราเนี่ยขอปกป้องขอสนับสนุนพี่น้องที่ประท้วงสี่ มีกลุ่มซุนนะห์ประเทศเราบ้านเรานี่นะครับ บ้านเรานี่ มีซุนนะห์อยู่ตัวหนึ่ง เขาก็ไม่ใช่ซุนนะห์นะครับ ยังเงาะเหมือนหางหมานะครับงอกแค่นี้ ซุนนะห์ที่ไหนอ่ะเอาไว้ยังเงาะแค่นี้ แล้วโกนคาง และทาฝีปาก แล้วหวีผมใส่น้ำมันนี่นี่ซุนนะห์ทั้งนั้นนะ ใส่กางเกงรัดรูป ซุนนะห์ทั้งนั้นนะ มาบอกกับพี่น้องว่าไอ้แบบนี้พี่น้องอย่าใช้มันเป็นบิดาเนี่ยบิดา ถุย ถุย ซุนนะห์อะไรอย่าพูดแบบนี้ บิดเบือนศาสนาครับ ที่พี่น้องเดือดร้อนแบบนี้เนี่ยแค่แค่นี้นี่ถ้าเป็นบิดาแล้ว ไม่ใช่ซุนนะห์ไลซูมินัสซุนนะติฟิชัย พวกนี้ใช้แต่อคติ บิดเบือนศาสนาเพื่อแสวงหาชื่อเสียงให้แก่ตัวเอง โดยเฉพาะที่ออกทีวีมุสลิมมีอยู่ตัวหนึ่ง ไม่นะครับไม่ไว้เลยนะครับ ไม่เอาไว้นะครับ ทำไมเราจะพูดไม่ได้ล่ะหลักการศาสนาที่เที่ยงตรงที่เที่ยงแท้ไม่มีพรรคพวก สองคนอีกสองตัวอ้างว่าเป็นซุนนะห์เหมือนกัน ทำผมเนี่ยใส่น้ำมันทำผมเหมือนพวกกระเทยนะ แต่งกางเกงฟิตฟิตเสื้อฟิตฟิต ไว้อย่างเงาะสามเส้น ให้ถือว่ามีเครา
ซึ่งวิดีโอชิ้นนี้ที่ได้ทำขึ้นมานั้น สำหรับปวงผู้มีปัญญาทั้งหลายแล้ว ถ้าพิจารณาด้วยหัวใจของการมีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างท่องแท้นะ มีอีหม่านที่แท้จริง ไม่มีอคติใดๆทั้งสิ้นแล้วเนี่ย จะพบว่า เป็นการสร้าง มหันตภัยแห่งฟิตนะห์ ที่ยิ่งใหญ่ เลวร้ายมากกว่าการฆ่าซะอีก ถ้าจะฆ่าชีวิตนั้น ไม่นานคนก็ลืม แต่เป็นการฆ่าคน อย่างเลือดเย็น ฆ่าให้ตายทั้งเป็น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าฟิตนะห์ ไม่ใช่เรื่องดี ไม่ใช่เรื่องที่น่าสรรเสริญ วัลฟิตนะตุอาชัดดุมินัลกัตล การก่อความปั่นป่วนวุ่นวาย ก่อความเสียหายให้เกิดขึ้นในสังคมนั้น มันเลวร้ายมากกว่าการฆ่าซะอีก ในซูเราะตุอัลบะเกาะเราะห์ อายะห์ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด
ผมยกเรื่องหนึ่งอย่างที่เขายกหลักฐานว่า
ครับ
ไอ้การกระทำของคนที่เอาเอาเอาคนคนเดียวกันพูดต่างกรรมต่างวาระพูดคนละทางสองทางนี่นะ เขาบอกว่าเนี่ยเป็นการสร้างฟิตนะห์
ว้าว
แล้วก็ไอ้การสร้างความวุ่นวายนะความ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
เขาแปลฟิตนะห์ตรงเนี้ยว่าอัลฟิตนะตุอัชัดดุมินัลกัตล
อือฮึ
นะฮะเขาแปลว่าไอ้การสร้างนะฟิตนะห์ตรงเนี้ย นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วฟิตนะห์คำนี้แปลว่าอะไร
ครับผม ครับผม
จริงๆแล้วฟิตนะห์คำนี้เนี่ย นะที่เขา จริงๆฟิตนะห์ในอัลกุรอานมีหลายความหมายนะครับท่านพี่น้อง
เยอะฮะเยอะ
มีหลายๆอายะห์ก็ มีความหมายที่แตกต่างกันแต่ว่าความหมายตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงฟิตนะห์ความวุ่นวายหรือการสร้าง เอ่อเรียกว่าที่จะมาใช้ยกหลักฐานกับคนที่ทำคลิปลักษณะอย่างนี้นะครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเลย
อือฮึ
ฟิตนะห์คำนี้คืออะไรอาจารย์
อือฮึ คือถ้าไปดูในตัฟซีรอิหม่ามกุรตุบีเนี่ย
ครับ
เอ่อแกก็บอกว่าอัลกุฟรุ
อืม
แปลว่าการอะไร ปฏิเสธศาสนาทีนี้เราก็ต้องมาดูก่อนว่า เอ่อในคลิปอันเนี้ยซึ่งคนที่ทำเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
เขาเขียนว่า นาซีฮัต
ครับ
แปลว่าเตือน
อืม
แล้วเขาก็ไม่กล้าเตือนเองเพราะเขาเป็นเด็กเป็นเล็ก เขาก็เลยเอาคนที่ทำผิดนั่นแหละ
อืม
นะเตือนตัวเอง
ครับ
จากการที่ครั้งหนึ่งเคยพูดไว้เสียดีงามสวยหรูถูกต้อง
อืม
นะอย่างเช่นคำว่า มันไม่ใช่เรื่องของการด่าว่าแต่มันเป็นการด่าวะ อย่างเช่นที่บอกว่าในยุคสลัฟเนี่ยแม้อะกีดะห์ดีมารยาทเลวเขาก็ไม่ถือเขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่รับรอง
ครับ
เออเพราะนั้นการที่จะสอนคนเนี่ยจะอะไรต่ออะไรก็อย่าไปดูหมิ่นดูแคลนอย่าไปเหยียดหยามเขา
อืม
นะครับแต่อีกคลิปอีกอันหนึ่งก็บอกว่าทุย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 อะไรนะเขาเหมือนหางหมา ไอ้หางหมานี่ด่าเนี่ยเอามุสลิมไปเปรียบกับสัตว์ได้ยังไงอ่ะ
อืมแล้วซุนนะห์เป็นตัวเนี่ยยังไง
อ้าวเรียกว่าอีกเหลืออีกสองตัวเกียรติและศักดิ์ศรีของมุสลิมเนี่ย ทีนี้ที่มัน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 เป็นปัญหาก็คือว่าคุณไปยกอายาตกุรอาน แล้วถามว่าพวกเนี้ย ไอ้คนคนนี้ ไปว่าเขาขนาดนั้น
อืม
เขาก็เลยไปเอาข้อมูลเดิมๆมาเนี่ย
อืม
เพื่อจะเตือนสติว่า ไม่ใช่เขาพูดนะ
อืม
ตัวเองนั่นแหละพูด
อืม
พูดว่าไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ถูกไม่ต้องมันไม่ดีมันไม่งามไปด่าไปว่าไปดูหมิ่นดูแคลนเขาก็เลยเอามาคู่กันให้ชาวบ้านดู
ครับ ครับ
แล้วถามว่าโอ้โหมันคือการกูโฟรท่านยกกุรอานพึงระวังฮะไม่ใช่สักแต่ว่าจะช่วยใครสักคนในหูตา
เป็นชิริกเพราะว่าฟิตนะห์ในที่นี้นะฮะเป็นเรื่องเออเป็น
อัชชิรกูหรืออัลกุฟรูเอาละอย่างน้อยเนี่ยในตัฟซีรอิบนุกะซีรอาจารย์
นะครับเป็นเรื่องการตั้งภาคี ครับชิริก
อิบนุกะซีรบอกว่าคำว่าฟิตนะห์ตรงนี้หมายถึงกาเฟรเนี่ยมาเคี่ยวเข็นบังคับมุสลิมให้ต้องเดือดดาลเดือดร้อนแปลว่าข่มเหงรังแก
ครับ อืม
ทรมาน
อืม
จนกระทั่งทนไม่ไหวต้องทิ้งอิสลาม
ครับ
แล้วถามว่านัยยะที่เขาทำคลิปตรงนั้นไอ้คนหนึ่งด่าไอ้คนหนึ่งนะอีกคนหนึ่งเนี่ย ด่าชาวบ้านเขาและไอ้ตัวเองก็เลยด่าตัวเอง แล้วมันไปไล่ใครออกจากอิสลามตรงไหนอ่ะ มันมีใครมาบีบคอมุสลิมให้เลิกเป็นมุสลิมกันตรงไหนอ่ะ
อืม
ทีหลังนะฮะจะยกกุรอานเนี่ยนบีบอกว่าแปลกุรอานเองเนี่ย
ใช่
ด้วยความเห็นของตัวเองเนี่ยอายะนี้ไม่ยันตบิก
นะ
คือไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่ในคลิปเลยแม้แต่น้อย
มันก็ละฟิลกุรอานบิฆอยริอิลมิน
อ่าฮะ
นะต้องระวังนะครับ
ครับ
พูดในเรื่องอัลกุรอานโดยไม่มีความรู้เนี่ย นะ
ฟะลียะตะบะวะมะกะดุมินันนารมันฟัสรัลกุรอานบิรอยี
อืม
ใครที่อธิบายกุรอานด้วยความเห็นของตัวเองเนี่ย
อืม
ฟัลยะตะบะวะมะกะดุมินันนารเตรียมลงนรกอย่างนี้เล็กกว่าไหม
อืม
เพราะนั้นอย่าส่งเดชในดุนยานี้อย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยพูดพูดแล้วก็คนก็จะเคลิ้มจะหลงจะไหลบาง
เมื่อมันเป็นฟิตนะห์แล้วเนี่ยพี่น้อง เกรงกลัวว่าสังคมจำนวนมาก ไม่เข้าใจประเด็นนี้ แล้วก็ถือเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้ไม่น่าเป็นอย่างนี้จะไม่นับถืออีกต่อไปหรืออะไรทำนองนี้พี่น้องครับ ฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย มันเป็นการกระทำที่เลวร้ายที่สุด ที่ผมถือว่า มันเป็นการคิดค้นต้นแบบแห่งความชั่วพี่น้อง เป็นการคิดค้นต้นแบบแห่งความชั่ว เป็นการคิดค้นต้นแบบแห่งมหันตบาปที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นในสังคมของเรา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราอย่างนี้นะครับว่ามันซันนะฟิลอิสลาม ซุนนะตันซัยยิอะตัน กานะอะลัยฮิวิซรุฮา วะวิซรุมันอามิลบิฮามินบะด มินฆอยรอัยยังกุซมินเอาซาริฮิมชัย หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ผู้ใดก็ตามแต่ คิดค้นต้นฉบับ แห่งแนวทางที่ชั่วช้า ต้นฉบับแห่งความชั่วแบบฉบับแห่งความชั่วขึ้นมาเนี่ย เขาจะได้รับภาคผลกรรมแห่งแห่งการผลิตคิดค้นต้นฉบับแห่งความชั่วตรงนี้ แล้วก็จะมีบาป มีบาปเกิดขึ้นกับตัวเขาสำหรับคนที่เอาเยี่ยงอย่างของเขาไปปฏิบัติต่อ คนนู้นก็หยิบเอาไปปฏิบัติต่อคนนี้ก็หยิบเอาไปปฏิบัติต่อ โดยความชั่วของคนที่นำเอาไปทำต่อเนี่ยเขาก็ได้ความชั่ว ส่วนคนคิดค้นต้นแบบนั้นก็จะได้รับ รับโทษทันตรงนั้นไปด้วย
อันนี้เป็นเรื่องหลักการถ้าท่านทำอย่างนี้ ได้เนี่ยต่อไปมันจะมีคนทำอย่างนี้อีกอันนี้สิที่จะเรียกว่ามันเป็นความ เสียหาย
ครับ
ที่มันจะเป็นบาปเป็นการต่อเนื่องคนที่ทำรูปแบบไม่ดีไว้ก็คือโต๊ะครูฮะ เออโต๊ะครูคนหนึ่งขึ้นมาเลย นะไอ้นู่นหนวดเหมือนแมว ไอ้นั่นหางเหมือนหมา นะไอ้นี่หัวเหมือนหมู ไอ้ลูกศิษย์เห็นเออโต๊ะครูยังว่าได้เลย อีกหน่อยมันก็จะมาได้ชี้หน้าสินะ <coughs> นะโต๊ะครูที่อยู่ในอะไร เอ่อทีวีช่องนู้น
เออ
จมูกเหมือนลิงเลยเออไอ้นั่นก็หูเหมือนอะไรอีเห็น
เออ
เออไอ้นั่นหางเหมือนตะกรวดเออคนไม่มีหางโทษไอ้นั่นอะไร ก้นเหมือนตะกรวด มันก็จะเป็นแบบอย่าง
อืม
ที่บอกว่าอะไรนะมันซันแน่
อืม
ซุนนะตันซยิอาตัน
อ่าอันนี้อีกอันหนึ่งที่เขายกมาเนี่ย
ไม่เป็นไรเราก็จะบอกว่าไอ้ที่ท่านยกต้นนี้มาเนี่ย
อ่า อ่าดีแล้ว
ดีแล้ว
<laughs> แต่ว่าใช้ใช้ตรงไหนไปใช้กับใครเออ
เอาใช้ตรงไหน ตกลงว่าไอ้ขัวเนี่ยไอ้คนเนี้ยมันไปด่าชาวบ้านเขา
อืม
ด่าเลยฮะถือว่าด่า
อืม
คำพูดนี้ไม่มีมนุษย์คนไหนที่บอกว่าไม่ด่าไปเอาเขาเขาไปเปรียบเหมือนหางหมาเนี่ย
อืม
ผมจริงๆแล้วผมไม่ได้เดือดร้อนแล้วนะครับเพราะผมไม่ได้ไม่เหมือนผมไม่เหมือนผมไม่เดือดร้อนเพราะของผมยังไงก็ไม่เหมือน ทีนี้ที่
เพราะเรา เราอะไรล่ะเราตระหนักดีนะครับว่าไม่มีใครหรอกครับ ที่จะไม่ผิด ไม่บกพร่อง ไม่เพียงพล้ำไม่มีใครหรอกครับ แม้ท่านอุมัร วันที่ท่าน ถือดาบ วันที่ท่านรอซูลท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิต อุมัรถือดาบ ประกาศออกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าใครก็ตามแต่ ใครก็ตามแต่ที่กล่าวว่ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิต ฉันจะฟันคอทันทีเลย ภาพของการถือดาบที่จะฟันคอพี่น้องมุสลิมเนี่ย ถามว่าเป็นภาพที่ถูกต้องหรือ เราก็ยอมรับเป็นภาพภาพที่ไม่เหมาะสม เป็นภาพที่เพลียงพล้ำไปเป็นภาพของคนที่เสียใจอย่างสุดซึ้งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปในวันนั้น
เอ่อพี่น้องครับอีกอันหนึ่งอาจารย์
อืม
คือเวลาเขาจะปกป้องใครเนี่ยผมผมขอร้องทีนะฮะพี่น้อง
อย่าไปดึง
อย่าไปดึงคนอื่นเข้ามาผิดกับเราด้วย
อืม
โดยเฉพาะไปดึงซอฮาบะห์มาเนี่ย
อายุวะ
ผมไม่ทราบจริงๆว่านี่มันเป็นแนวทางของคนชนิดไหนนะ ของคนซุนนะห์เขาไม่ทำกันผมบอกพี่น้องเลยนะ คนที่เป็นซุนนะห์เนี่ยเขาไม่ทำหรอกครับเวลาคุณผิดเนี่ยจะไปอ้างซอฮาบะห์จะไปอ้างคนนั้นคนนี้คนที่ประเสริฐกว่าเรา นะ ใช่ไหมเห็นบอกไอ้ใครใครกินเหล้าบอกไอ้ซอฮาบะห์กินเหล้ากันมันก็อ้าวยังไง
เอออย่าอย่าไปว่ามันเลยเพราะว่าเดิมเนี่ยหลายคนสอบมาก็กินเหล้า
เออ เออ
ตกลงนี่จะยังไงกันเนี่ยมัซฮับไหนเนี่ย
เออ <laughs> ผมอย่างเขายกอะไรนะถ้าเกิดว่ากลัวว่าต่อไปถ้าเกิดมีใครมาทำกับอะไรนะ เอาภาพของท่านอุมัรมาบ้างใช่ไหมที่อะไรนะตอนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตก็ถึงขั้นชักดงชักดาบ ใช่ไหมอ่าที่ว่า
อ่า ไม่ไม่อาจารย์แล้วมันผิดตรงไหนตรงนั้นอะ ตรงตรงเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าแล้วแล้วเอ่อดูนะอาจารย์
เออ อ่า
กิยาสมัลฟาริกดูให้ดีนะ
ฮะ
คนคนหนึ่งด่ามุสลิมว่าเป็นเขาหางหมา
อืม
แล้วท่านอุมัรทำตรงไหนเราว่ามาดิ
อืม
แล้วตรงไหนอ่ะท่านอุมัรผิดตรงไหนอ่ะ
เออ
เอ้าอุมัรชักดาบจะฆ่าคน
อืม
เรื่องอะไรอ่ะ รักนบีลืมตัว
อืม
แล้วทำไม่ยัง
อืม
ทำไม่ยัง
ยัง
อ้าวแล้วไอ้นี่มันด่าเข้าไปแล้วนะมันผิดมันเหมือนกับตรงไหนอ่ะ
อืม
อันนี้ข้อข้อหนึ่ง
อืม
แล้วที่สำคัญเนี่ยนั่นคือความลืมตัว
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ลืมลืมตนรักนบีตรงไหนอ่ะเลยต้องอ๋อเพราะรักนบีสุดซึ้งเลยด่าอาจารย์คนหนึ่งว่าเขาหางหมา เพราะรักนบีสุดซึ้งเลยเรียกนักวิชาการอีกสองท่านว่าเป็นอะไรนะ
เป็นตัว
เป็นตัว
อ่า
เฮ้ยอย่ายกมามั่วๆอย่างนี้
อืม ครับก็ บอกกับพี่น้องนะครับว่าคือจริงๆแล้วเรื่องนี้อาจารย์ครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะฮะ เขาถือเป็นความดีของอุมัร
ถูกต้องครับ
เขาไม่ได้ถือเป็นความผิดของอุมัร
เขาเรียกเป็นมานาเก็บ
เป็นเรื่องมานากิบ
อืม
นี่คือ ซอฮาบะห์เนี่ยความรักในท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยอมที่จะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคือความรักมันมันมันออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ แล้วก็ถามมีใครโกรธอุมัรเรื่องก่อนก่อนท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมีมีใครเขาโกรธบ้าง คือถ้าเป็นความผิดก็ต้องเตาบัตตัวต้อง
อาจารย์รู้ไหมฮะว่าตรงเนี้ย อุมัรได้ฉายาอีกอันหนึ่งวะกอฟ
อืม
รู้ไหมทำไมเพราะท่านอบูบักรยกอัลกุรอาน
อ่าใช่
มามุฮัมมัดุน
อ่า
อิลลา มามามุฮัมมัดุกัดอาอูซุบิลลาห์เออ
วะมามุฮัมมัด วะมามุฮัมมัดอิลลารอซูลุนกัดคอลัตมินกับลิ
กัดคอลัตมินกับลิฮิรุซุล
มินกับลิรุซุลนะ
เออเพราะนั้นอบูบักรเป็นคนยกกุรอาน
ครับ
สะดุดกึกหยุดเลย
หยุดเลย
หยุดเลยเป็นมานากิบฮะ
เออ ครับ
แล้วจะไปเอาอันนี้มาเพื่อปกป้องคนด่าชาวบ้าน
เออมันไม่เกี่ยวกันได้ยังไง
ไปยกเกียรติประวัติซอฮาบะห์มาแล้วมาบอกว่าเนี่ยเป็นความผิดของอุมัต
อืม
ซุนนะห์จะไม่ทำซุนนะห์จะไม่ล่วงเกินอะกีดะห์ของมันฮัจสลัฟจะไม่ล่วงเกินเหล่าซอฮาบะห์เพราะนั้นคนคนนี้สะท้อนให้เห็นว่าไม่มีมันฮัจที่ถูกต้อง
ครับ
อยู่นอกกรอบมันหัจที่ถูกต้องล่วงเกินซอฮาบะห์เพื่อปกป้องใครสักคนหนึ่ง
อืม
ที่กระทำผิดชัดเจน
อืมแล้วไปดึงซอฮาบะห์มาอืม
และบรรลุแล้วไปดึงซอฮาบะห์มาแปดเปื้อนทำอย่างนี้ก็ทำได้เพราะจะปกป้องคนที่ตนรัก
วะลิยาซุบิลลาห์นะครับ
แต่มันก็เป็นภาพที่ออกมาแล้วถ้าหากว่าศัตรูของอิสลามเนี่ยจับเอาภาพนี้เนี่ยมาเล่นงานท่านอุมัรมาเล่นงานท่านอบูบักรมาเล่นงานท่านหญิงอาอิชะฮ์เพราะอย่าลืมนะครับหะดีษมีชัดเจนทางหญิงอาอิชะฮ์เคย เคยตวาดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกล่าวตะคอกเสียงดังต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เป็นภาพที่เพลียงพล้ำภาพแห่งความบกพร่อง ภาพแห่งการผิดพลาดไป
อีกอันหนึ่งนะฮะนี่ก็ร้ายไม่ไม่แพ้กัน ไปยกว่าท่านหญิงไอชาเนี่ยตวาดท่านนบีแล้วพูดแค่เนี้ย
ว่า อยู่ไหนเล่มไหนฮะผมขอตั้งแต่วันนี้ยันวันกิยามะฮ์เลย
อืม
ผมขอถามว่าอยู่หะดีษบทไหน
อืม
ประวัติศาสตร์เล่มไหนที่ผมเจอเนี่ยเจอในสายชีอะห์ทั้งนั้นแหละครับ
อืม
ที่เขาประนามหยามเหยียบท่านหญิงไอชา
อืม
ซุนนะห์เราเนี่ยอยู่ในเล่มไหน
อืม
ที่บอกว่าตวาด
อืม
แต่งอนน่ะมี
อืม
หึงมี
อืม
อย่าลืมนะฮะ งอนมีเมียกับผัวมีงอนกัน
ครับในความเป็นมนุษย์นะฮะ
ฮะ
รอฎิยัลลอฮุอันฮาอืม
ครั้งที่เมื่อ ไอ้หึงก็มีอยู่หลายครั้ง
นะ
นะครับจนกระทั่งว่า เอ่อ เอ่อยูไวรียะห์เป็นลูกสาวของหัวหน้าตระกูลบานีมุสตอลิก
นะ
เอ่อ ตระกูลเนี้ยแพ้กับนบีรบกัน
ครับ
ก็ถูกยึดเป็นเฉลย
ครับ
ยูไวรียะห์ในประวัติศาสตร์ถือว่าสวยมาก
ท่านหญิงยูไวเรียอืมครับ
เอ่อ ก็มาเจรจากับนบีท่านหญิงไอชาเห็นก็บอกว่าไม่อยากให้เจอเลยอ่ะ สวยมากสวยมาก
อืม อืมอืม
นะไม่อยากให้เจอกับท่านนบีเลยอย่างนี้ก็เป็นความรู้สึกของผู้หญิง
ครับ
ไอ้ที่ว่าท่านหญิงไอชา
ก็เป็นความรักนบีนะฮะ
ไปชี้ ไปชี้หน้าด่ากราดตวาดนบีเนี่ยคุณใส่ร้ายท่านหญิงไอชาเตาบัตซะ
อืม ก็ก็ขอนะฮะว่าอยู่ตรงไหนนะที่ว่าตวาดเนี่ยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับเรียนกับพี่น้องนะครับว่าแนวทางของชาวซุนนะห์เนี่ย เวลาเขาพูดถึงบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยพูดให้จบครับ นะพูดให้จบว่าอีตอนต้น สมมุติว่ามันบางคน พูดในตอนไหนแล้วก็ตอนท้ายเป็นยังไงคือในภาพรวมเนี่ยซอฮาบะห์เนี่ย โดยเฉพาะบรรดาคุณแม่ของเราพี่น้องครับ
อัลลอฮฺ
อุมมะฮาตุลมุมินีนเนี่ย ต้องระวังลิ้นเลยนะใครจะกล่าวถึงจะวิพากษ์วิจารณ์ใคร นะ อย่างกับผมยกตัวอย่างอันหนึ่งว่า ถ้ารู้จักท่านมุอาวิยะห์ไหม
อืมอิบนุอบีซุฟยาน
นะท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานนะ เป็น คอลุลมุมินีน เป็น กาติบุรรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิกาติบุลวะฮ์นะเป็นผู้บันทึกเป็นซอฮาบะห์นะครับ
อืม
แล้วก็ นะโดยเฉพาะท่านมุอาวิยะห์เนี่ยนะก็เป็นที่เรียกว่าพวกชีอะห์เนี่ยเขาเขาหรือว่าคนที่ นะเกลียดท่านเนี่ยนะก็จะโจมตีมากเลย ทีนี้ถามว่าในหะดีษรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่ง มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง เป็นผู้หญิงมาก็มาปรึกษาเรื่องจะแต่งงาน ใช่ไหมฮะ
ครับ
ปรึกษาจะแต่งงานก็มีใครล่ะมีมุอาวิยะห์มีอบูอบูญะฮ์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า ฟะอัมมามุอาวิยะห์ส่วนมุอาวิยะห์เนี่ยยาเลยเสาะลูกเพราะเสาะลูกเป็นเป็นพวกยาจกอะเสาะลูก
อืม จนจน
จนไม่ไม่ไม่มีเงินไม่มีทองนะ ซึ่งดูแล้วมันเป็นข้อตำหนิใช่ไหม
ฮะ
อีกคนนึงก็อย่าไปแต่งเลยอย่างอบูญะฮ์ฟะอินฮู ดารราบุนนิซา
อืม
ก็คือเป็นคนดุอ่าเป็นคนดุหรือไม่ก็เป็นคนชอบเดินทาง
ตีเมีย เออ
นะครับคือเขาเขาแปลไว้สองอย่างลักษณะอย่างนี้ก็ไม่เหมาะให้ไปแต่งกับอุซามาบินเซด วักตะบะตัดคือริฟตอก็มีความสุขกับท่านอุซามาบินเซด นะถามว่าถ้าถ้าพูดแค่นี้ถามว่า คนฟังแล้วบอกมุอาวิยะห์ซอลูกเป็นพวกยาจกไอ้นี่เป็นพวกดุหรือเป็น อีกคนหนึ่งดุหรือว่าพวกชอบเดินทางมาอยู่กับบ้านกับช่อง ถามว่าถ้าเราพูดแค่นี้เนี่ย แล้วเราไม่ไม่อธิบายให้เข้าใจว่านี่ในกรณีเขาเลือกคนแต่งงาน หรือในกรณีพูดถึงเรื่องจารวะตะดีลหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ในบางเรื่องซึ่งไม่ถือเป็นการนินทาในเรื่องการปรึกษาหารือ
อือฮึ อืม
นะไม่ได้หมายถึงลักษณะของภาพรวมของตัวของซอฮาบะห์ เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงซอฮาบะห์ขอร้องเถอะครับนะพูดให้หมดพูดให้จบแล้วก็อย่าทีเดียวนะ นี่เป็นความชั่วร้ายผมบอกเลยนี่เป็นความชั่วร้ายอย่างเป็นแนวทางของคนที่ไม่ใช่ชาวซุนนะห์ที่ทำแบบนี้ เวลาทำผิดอะไรเรื่องอะไรยกซอฮาบะห์มาเกี่ยวข้องด้วย มันเรื่องอะไร นะซอฮาบะห์เป็นใครแล้วท่านเป็นใคร นะจะปกป้องคนสักคนหนึ่งไปยกซอฮาบะห์เอาลงมาด้วย นะว่าเออเออ
ดึงดึงให้ต่ำ
เออคือคือกลายเป็นว่าคุณผมไม่ได้ผิดคนแรกนะก่อนหน้าผมก็ผิดกันมาทั้งนั้นนะ คนนู้นก็ผิดคนนี้ก็ผิดนี่แหละ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละคุณที่จะไปสอน ซุนนะห์สอน อะกีดะห์ให้ชาวบ้านเขา นะนี่เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับท่านพี่น้องที่คนอย่างนี้นะที่ใครๆเขาชื่นชมใครๆเขาอะไรกัน แต่ว่าท่าแท้เป็นอย่างนี้นะครับนี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก นะฮะ
แน่นอนอย่างยิ่งสังคมของเราต้องปั่นป่วนวุ่นวายเพราะไอ้ต้นแบบแห่งความชั่วตรงเนี้ย มันถูกปฏิบัติขึ้นมา ถูกปฏิบัติขึ้นมาแล้ว ที่ผมบอกว่ามันโง่เง่าเต่าตะหนุที่ทำแบบนี้ขึ้นมานะเพราะว่ามีปัญญาเนี่ย มีปัญญาเนี่ยไม่เคยคิด เป็นการกระทำของคนที่เบาปัญญาโง่เขลาอย่างที่สุด เขาเรียกว่าไอ้เรื่องโง่ๆเนี่ยฉลาดนัก แต่ไอ้เรื่องที่ฉลาดฉลาดเนี่ยโง่ที่สุด ลองเอาเรื่องเนี้ย เรื่องวิดีโอตรงเนี้ยไปถาม ผู้รู้คนไหนก็ตามแต่ที่มีอีหม่านอยู่ในหัวใจอยู่บ้าง ที่เขามีความอิคลาสต่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านจะพบคำตอบว่าเป็นฟิตนะห์ เป็นความชั่ว เป็นต้นแบบแห่งความเลวทราม เป็นการกระทำของคนที่โง่เขลาเบาปัญญาที่ไม่ควรที่จะให้ออกลักษณะแบบนี้มา มาสู่สังคมและเป็นฟิตนะห์อย่างมาก ลองเอาไปถามดู ไปถามใครก็ตามแต่
บ้านเรานี่ มีสุนนะอยู่ตัวหนึ่ง เขาก็ไม่ใช่สุนนะนะครับ อย่างเงาะเหมือนหางหมานะครับงอแค่นี้ สุนนะที่ไหนอ่ะเอาไว้ยังเงาะแค่นี้ แล้วโกนเขา และทาฝีปาก แล้วหวีผมใส่น้ำมันนี่นี่สุนนะทั้งนั้นนะ ใส่กางเกงรัดรูป สุนนะทั้งนั้นนะ มาบอกกับพี่น้องว่าไอ้แบบนี้พี่น้องอย่าใช้มันเป็นบิดาเนี่ยบิดา ถุย ถุย สุนนะอะไรอย่าพูดแบบนี้ บิดเบือนศาสนาครับ ไม่ใช่สุนนะไลซูมินัสซุนนะติฟิชัย พวกนี้ใช้แต่อคติ บิดเบือนศาสนาเพื่อแสวงหาชื่อเสียงให้แก่ตัวเอง โดยเฉพาะที่ออกทีวีมุสลิมมีอยู่ตัวหนึ่ง ไม่นะครับไม่ไว้เลยนะครับ ไม่เอาไว้นะครับ ทำไมเราจะพูดไม่ได้ล่ะหลักการศาสนาที่เที่ยงตรงที่เที่ยงแท้ไม่มีพรรคพวก สองคนอีกสองตัวอ้างว่าเป็นซุนนะห์เหมือนกัน ทำผมเนี่ยใส่น้ำมันทำผมเหมือนพวกกระเทยนะ แต่งกางเกงฟิตฟิตเสื้อฟิตฟิต ไว้อย่างเงาะสามเส้น ให้ถือว่ามีเครา